ส่งงานครับ City GM6 เกียร์ออโต้นะครับ โอเค คันนี้ มาจูนเก็บ รถเคย รีแมปไปแล้วนะฮะ ลูกค้า ไปเปลี่ยน แคตตาไลติกตัวหนึ่งมา ของใหม่ศูนย์ นะครับ รู้ไหม 250,000จะ260,000แล้ว นะครับ ตามอายุมันก็ ประมาณนี้แหละครับ แคตตาไลติกมันก็จะเริ่มมีปัญหา ไปตั้งแต่ City GM2 แจ๊ส GE เป็นเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ ปรับจูนให้ใหม่แล้ว นะครับ อ่ะ อยู่ถนน วันนี้วิวสวยด้วย อ่ะ ดู ฝนจะตกเลยอ่ะ <laughs> จับ AF เหมือนเดิม AF เดินเบานะครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ อยู่ประมาณ 14 7 14 8 รถทะลวงท่อมา หรืออะไรมาค่า AF เดินเบาก็จะจับไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้จูนเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาวิ่งให้ดู ระบบดับ โอเค เริ่มหมดเลย อ่ะ นี่ เกียร์ดีนะครับ แอร์เปิดปกติ โอเค ลองดูอัตราเร่งดู0 ถึง 100นะครับ ลองดูว่า ต่างจากของเดิมหรือเปล่า คันนี้ล้อ15ล้อเดิมเลย เดิมทุกอย่าง กรองอากาศก็เดิม โอเค อ่ะ หมดแล้ว แถวนี้ทางโล่งครับ อ่ะ ก็ ลองดูครับว่า ต่างกับเดิมๆขนาดไหน แต่ฟีลลิ่งการเหยียบคันเร่งการอะไรพวกนี้ก็ต่างกันเยอะครับ ต่างจากของเดิมของเดิมจะออกหน่วงๆเนาะ อ่ะ ก็จะมีอะไรอีก ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ ตอนนี้จูน เสร็จหมดแล้ว อ่ะโอเค ขอบคุณนะครับ